มันก็เป็นประเด็นดราม่านะครับที่ถูกพูดถึงกันมามากเลยกับสวที่ได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งก็คือคุณหมอเกศนั่นเองเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นการศึกษาและวุฒิการศึกษาที่บรรจุใส่ลงไปในเอกสารแนะนำตัวของสวนะครับตอนที่สมัครกันนะนะทีนี้เนี่ยประเด็นนั้นก็คือว่าเวลาที่ไปสมัครเนี่ยเขาจะให้กรอกเอกสารต่างๆไปการแนะนำตัวเนาะทีนี้กรอกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณหมอเกศไปใส่นะครับ สถานศึกษาที่มันมีประเด็นนี้อยู่ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยไปถูกเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นสมัยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า มันเป็นใกล้เคียงกันแต่มันไม่ใช่แบบเดียวกันเทียบเคียงกันไม่ได้เนาะเพราะว่าณขณะนั้นเนี่ย ทางรัฐสภาประธานสภาเนี่ยก็คือทางท่านชวนหลีกภัยนะครับเขาก็ตัด วุฒิปอเอกทิ้งไปเลยที่มันมีดราม่า เฉกเช่นเดียวนะครับกับทาง เงื่อนไขว่าเป็นรัฐมนตรีต้องจบปริญญาตรีถูกไหมซึ่งร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยก็จบโรงเรียนนายร้อยซึ่งมันก็เทียบเท่าเป็นปริญญาตรีเพราะฉะนั้นเนี่ยณขณะนั้นเองเนี่ยท่านวิษณุเครืองามนะครับตอนนั้นท่านดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีท่านก็ได้บอกถึงเรื่องนี้แหละว่าเขาดูแค่ปริญญาตรีเพราะฉะนั้นจะใส่โทเอกอะไรมาเขาไม่ได้สนใจ ก็ตัดทิ้งไปเลยถ้ามันมีปัญหามากก็แต่กลับกันกับของคุณหมอเกศเนี่ยใช้ลักษณะเดียวกันไม่ได้เนื่องจากว่าอันนั้นเนี่ยเป็นการตรวจสอบคุณสมบัติไปดำรงตำแหน่ง แต่อันนี้เป็นแนะนำตำแหน่งแนะนำคุณสมบัติเพื่อที่จะได้รับเลือก นึกออกไหมอันนั้นคือคือได้รับเลือกไปแล้วแล้วจะไปขึ้นตำแหน่ง มีปัญหาก็ตัดทิ้งไปได้แต่อันนี้มันกลายเป็นที่มาต้นต่อตั้งแต่ต้น ต้นทางว่ามันมีผลต่อการพิจารณาหรือไม่ถ้ามัน ใช้ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเอกสารตั้งแต่ต้นเนี่ยมันเลยผิดมันก็เลยเทียบเคียงกันไม่ได้พอนึกออกไหมอืม คือ ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ย ท่านได้ตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาจากการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไป ใส่ อะไรอย่างเงี้ยให้ประชาชนตัดสินใจซะตั้งแต่ตอนนั้นพอนึกออกไหมมันก็จะจะไม่ไม่เหมือนกันกับการเลือกกันเองของระบบสว อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นการเทียบเคียงกันไม่ได้เนาะดราม่านี้ก็ต้องสืบค้นกันต่อไปเนาะแล้วก็ไม่รู้ว่าตกลงแล้วกกต.จะยังไงแต่แน่นอนครับทั้งอวทั้งกพ.ปฏิเสธการรับรองแล้วเรียบร้อย